ที่ผมเห็นครั้งแรกที่คุยกับเขาว่า ความจริงใจไม่มี คือถ้ามีความจริงใจเขาต้องถามลึกก่อนเรื่องคดีเอาแล้วมันหน่วยงานอะไร คดีเป็นยังไงชนะมาแล้วเมื่อไหร่ ไม่ได้ถามเลยเลยเขาบอกสนใจ เข้าไปคุยกันที่ออฟฟิศแล้วกัน
อืม
มันก็
ลักษณะมันเหมือนว่าอยากให้เราจ่ายเงินเพิ่ม
ไม่มี จ่ายจ่ายเป็น step step ไป แล้วก็มีหลายคนเนาะในในที่ที่ผมโพสต์ไปแล้วก็มาใน
อืม
Facebook ผมอะก็ได้เข้าไปชำระเงิน สามพัน อะไรเงี้ยก็ก็ก็มีพูดมาในลองไปดูเอาเองแล้วกันครับ
ตอนนั้นเขาบอกไหมคะว่าคดีของเราน่าสนใจเราต้องมีแถลงข่าวด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เออเล่ารายละเอียดเล่ารายละเอียดตรงนี้หน่อย
ต้องออกสื่อต้องออกสื่อ ออกสื่อออกสื่อเขาบอกว่าน่าสนใจคดีนี้ต้องต้องออกสื่อ
อืม
อืมต้องออกสื่อนี่คือสิ่งที่ที่ทนายท่านนั้นพูดครับ
อ๋อแต่ก็ยังไม่ได้มีการบอกว่าออกสื่อเท่าไหร่
ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไร
ไม่ได้บอก
อะไร
ยังไง
ไม่ได้บอกไม่ได้มีอะไรครับไม่ได้มีอะไร
แต่เราเชื่อไหมว่าถ้าเราไปคุยเสีย สามพัน บาทในวันนั้นมันอาจจะนำไปสู่ สามแสน บาทที่เกี่ยวกับการแถลงข่าว
ผมว่าไม่ใช่สามแสน คดีพลอยมันมูลค่าเขาคงมองที่มูลค่า
อ๋อ
อันนี้ความคิดนะ
ค่ะ
นะครับไม่ได้ไปปักปำอะไรเขานะ
อืมอืมในการแถลงข่าวของทนายสิทธาเนี่ยแกบอกว่าถ้าเกิดมีการเรียกเงินคืนหรืออะไรเงี้ยต้องได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรามองว่าในคดีของเราแบบเนี้ยที่เรียกเงินคืนในจำนวนมากเนี่ยต้องเสีย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นด้วยไหมมีสิทธิ์มีส่วนไหม
ก็มีสิทธิ์ที่เขาจะต้องตั้งมานะฮะสมมติถ้าถ้าถ้าสมมติเรื่องนี้ได้เข้าไปคุยกันจริงๆยังไม่เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเขามีสิทธิ์ที่จะตั้งมาแต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะรับหรือไม่รับ
ค่ะ
อืมครับ
อืมเหตุผลที่เรามีการโพสต์เรื่องราวลงในโซเชียลค่ะหลังจากที่ทนายสิทธาโดนกระแสสังคมอยู่ตรงนี้เพราะว่าอะไร
ครับ ผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ชอบธรรมสำหรับตัวผมก่อนมันไม่มีความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นกับตัวผมแล้วผมก็อยากจะเปิดเผยต่อเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าเคสแบบนี้มันมีอยู่แล้วผมเชื่อว่ามันไม่ใช่ผมเคสเดียวนะ
อืม
ที่เกิดขึ้นกับทนายท่านเนี้ยครับผมว่ายังมีอีก
อืม
แล้ววันวันหนึ่งเนี่ยโทรศัพท์สองนาที พันห้าสามนาทีสี่นาทีพันห้าผมว่ามันมีเยอะนะ
อืม
จากการที่ประชาชนมองเขาเห็นมองเห็นเขาเป็น ทนายเพื่อประชาชนเนี่ย ผมมองว่าเคสเนี้ยแบบผมเนี่ยเกิดขึ้นเยอะ แต่ยังไม่ได้ถูกออกมาตีแผ่แค่นั้นเอง ครับ
ในในมุมของทนายเนี่ยแกบอกว่าตอนนี้มีการเปลี่ยนไปทำบริษัทมองถึงเรื่องธุรกิจกันมากขึ้นแต่ในมุมของพี่เองการเป็นทนายเนี่ยมองว่ามันควรเป็นแบบนั้นไหมพี่
มันต้องควบคู่กันไปเอาตรงๆนะฮะทนายก็ต้องมีจรรยาบรรณสองธุรกิจก็ต้องเดินให้ได้มันก็ต้องเดินทางสายกลาง
อืม
ไม่ใช่ธุรกิจจ๋าแล้วก็ช่วยเหลืออย่างเดียวเขาก็ต้องกินต้องอยู่ที่เขาพูดก็มีส่วนถูก
อืม
นะฮะทุกคนมีครอบครัวมีคนอยู่ข้างหลังนะครับแต่มันต้องมีบรรทัดฐาน
อืม
มีจรรยาบรรณไม่ใช่มองแต่ธุรกิจจ๋าเอากำไรอย่างเดียว
อืม
นะฮะฟันลูกความอย่างเดียวมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ถูกต้องนะครับทุกคนต้องกินต้องใช้ถูกต้องว่าความฟรีจะอยู่กันยังไง
อืม
ใช่ไหมครับผมเหมือนผมอะผมไปออกแบบฟรีไป ทำงานตกแต่งภายในให้ใครฟรีผมทำไม่ได้เหมือนกันนะฮะมันต้องมีมีมีพนักงานมีอะไรเราเข้าใจเขาแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้ผมมองว่ามันธุรกิจจ๋าเกินไปมองมองในแง่ของ ผลประโยชน์มากเกินไป ครับ
ได้ปรึกษาทนายท่านอื่น ค่าปรึกษาแบบ
เออไม่ไม่ไม่ได้ปรึกษาทนายท่านอื่นครับมีมีส่งคุยแล้วเขาก็เงียบไปก็ไม่ได้คุยอะไรครับ เพราะทนายท่านอื่นไม่ได้มีไม่ได้มีแบบเนี้ยถ้าถ้ามีผมอาจจะโทรคุยไปหลายท่านแล้วก็ได้ ครับ
อ๋อเคสอื่นเขาไม่ได้มีการเอ่อ
ไม่มีนะ
วางข้อตกลงแบบนี้ใช่ไหมคะทนายคนอื่นหรือว่าสำนักงานทนายที่อื่น
ไม่มีนะไม่มี อันอันนี้ที่ผมเห็นยังไม่มีแต่ว่าที่มีผมก็อาจจะยังไม่ได้เห็นก็ได้ครับ
หลังจากที่เราปรึกษาทนายสิทธาแล้วเนี่ยเราเราเลือกที่จะไม่ปรึกษาต่อเรามีปรึกษาทนายท่านอื่นอีกไหมคะหรือว่าเป็นเป็นดำเนินการยังไงต่อ
ก็พอดีมีได้ติดต่อทางทางพี่หนุ่มกรรชัยนะให้ทีมงานติดต่อมาพอดีผมก็เลยโอเคได้แหละเราได้มีการเรียกร้องต่อสื่อมีสื่อช่วยเราช่วยเหลือเราเราแบบด้วยความจริงใจอ่ะเออได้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 เปิดเผยเรื่องราวของคดีพลอยแดงต่อสังคมแล้วเราก็ผมก็เลยหยุดหยุดในเรื่องของติดต่อทนายความอะไรต่างๆเพราะคดีของเราจริงๆแล้วมันชนะแล้วมันไม่ต้องใช้ทนายความแล้ว นะครับ
อยากอยากให้ย้อน
แล้วอยากฝากอะไรไปถึงสำนักงานทนายความแห่งนี้ไหมคะตอนเนี้ย
ก็ อยากให้ ทำงานด้วยความจริงใจมีจรรยาบรรณยืนยืนอยู่บนพื้นฐานแห่งความถูกต้อง นะฮะอย่าหวังแต่ ผลกำไร นะครับมองถึง เอ่อความเดือดร้อนของลูกความหรือประชาชนที่เขาเข้ามาพึ่งเรามันไม่มี เอ่อคนคนไหนแล้วครับที่ที่มีความสุขอยู่แล้วเข้าไปหาทนายเพราะฉะนั้น ทุกๆคนที่เข้าหาทนายเนี่ยมีความทุกข์ทั้งนั้น นะครับแต่กลับกลายเป็นเข้าไปแล้วเจอแบบนี้เขาทุกข์หนักกว่าเดิมอีก ครับนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากบอก
ย้อนย้อนเรื่องคดีพี่นิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับได้
สสรุปนิดนึงอะค่ะว่ามันเป็นคดีที่มาที่ไปอะไรยังไงก่อนที่จะชนะคดีอะค่ะ เรื่องพลอยแดง
ก็เรื่องเรื่องมันเกิดขึ้นมาเมื่อยี่สิบเก้าปีที่แล้วนะครับคุณพ่อแล้วก็หุ้นส่วนคุณอาผมในสี่คนรวมแล้วสี่คน ไปซื้อพลอยมาจากพม่าสองก้อนนะครับก้อนหนึ่ง สิบเอ็ดจุดห้า กิโลอีกก้อนหนึ่ง สิบห้า กิโล ก็ซื้อตั้งแต่ปีสามหก สองพันห้าร้อยสามสิบหกแล้วก็ติดต่อดีลขายได้ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ตอนนั้นก็ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทนะครับ แล้วมันก็มีหุ้นส่วนคนหนึ่ง คิดคิดทรยศโดยการไปสมคบคิดกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะฮะออกอุบายว่าหุ้นส่วนคนนี้ ได้ ยักยอกพลอยมาไปตีเช็คกับนายนายนายหนึ่งสามคนรวมกันนะรวมหัวกันเขาก็เลยออกหมายจับ มาจับเพื่อนพ่อคนเนี้ย ในระหว่างที่อยู่ที่โรงแรมเอราวัณที่เราเก็บพลอยสองก้อนไว้เขาก็หมายนำหมายที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่โดยไม่ชอบ เขามาบุกปล้นพลอยไป เราก็ฟ้องชนะมาตลอดครับ
อืม แล้วก็คือตอนนั้นเราก็เขาเอาฟอยล์ไปเหรอ
ใช่ครับ แล้วก็หาไม่เจอเลยทุกวันนี้
แต่ทุกวันนี้เราก็หาไม่เจอ
ใช่ ไม่เจอ เราก็เลยฟ้องมาตลอดอาญาชนะแล้วก็แพ่งชนะ เพราะว่าฟ้องสำนักสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย เพราะว่าเขาละเมิดตามมาตรา อะไรจำไม่ได้เหมือนกันครับ
เรียนถามย้อนกลับไปอีกนิดนึงอะค่ะว่าการออกมาเปิดเผย ข้อมูลอันเนี้ยเราไม่ได้หวังที่จะ discredit ใครหรือว่าอะไรยังไงใช่ไหมคะ
อ๋อไม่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 มีครับผมเป็นแค่ประชาชนคนธรรมดา ไม่ได้มี
ค่ะ
ไม่ได้เป็นดารา <laughs> ไม่ได้อะไรออกสื่อ ผมแค่อยากจะ บอกถึงความไม่ชอบธรรม อยากให้ทุกคนดูเป็นกรณีศึกษาให้ศึกษาดีๆ ก่อนที่จะ บางทีอย่าไปมองรูปลักษณ์ภายนอกเนาะ ผมไปมองรูปลักษณ์ภายนอกทนายท่านนี้ว่าเขาเป็นคนดี <laughs> ด้วยความที่เราก็ไม่รู้อะเนาะ เราไม่รู้บางคนอาจจะคิดเหมือนเราอีกหลายคนก็ได้นะ ครับ
อย่างพี่ตั้งคำถามตรงท้ายโพสต์ว่านี่หรือทนายของประชาชน
ครับ
ตรงเนี้ยที่พี่ตั้งคำถามตรงนี้อยากจะรู้ว่าที่พี่ตั้งคำถามแบบนี้ไปเพราะว่าอะไรนะตอนนั้นเรามีความคิดยังไง
ก็เห็นเขา มีทิ้งท้ายของเขาว่าเป็น ทนายของประชาชน
อืม
<laughs> ก็เลยอยากถามว่าทนายของประชาชนเขาทำแบบนี้เหรอ
มันย้อนแย้งเหรอคะในความรู้สึก
มันย้อนแย้งยัง
ย้อนแย้งนะย้อนแย้งมาก
ยังไงบ้างครับพี่
ก็อย่างเนี่ยแหละฮะสองไอ้พันห้าร้อยได้สองนาทีครึ่งเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
ย้อนแย้งเป็นการคุยตัดบทเพื่อที่จะให้ไป step ต่อไปชำระเพิ่ม แล้วถ้าผมชำระเพิ่มอีกสามพันเข้าไปคุยกับเขาในออฟฟิศเขาอาจจะได้แค่ห้านาทีก็ได้ได้เพิ่มมาแค่นั้นแล้วเขาอาจจะติดธุระอีกหรือเปล่าไม่รู้ เออ
หลอกลวงผู้บริโภคไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ไม่ตรงปกนะ
อืม
ครับ
ตอนที่เราเข้าไปคุยตอนนั้นเนี่ยคือไม่ได้คุยกับทีมทนายใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อคุยกับตัวทนายคนนี้เลย
เพราะว่าเรทเขาจะมีหนึ่งพันบาทได้คุยกับทีมทนายใช่ไหม
อ๋อแต่นี่เราพันห้า
เราชำระพันห้าใช่ครับเพื่อเพื่อเพื่อคุยกับเขา
เพื่อที่จะได้คุย เพื่อคุยกับเขาเลย
สุดท้ายก็อยากจะบอกกับทุกๆคนที่มีใครเจอเคสนี้กับกับทนายอะไรเงี้ยก็ให้ออกมาเรียกร้องรวมตัวกัน เพื่อความชอบธรรมเนาะเรียกร้องไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอีก ไม่ให้ บุคคลประเภทนี้ทนายประเภทนี้มาเอาเปรียบประชาชนอีกนะออกมาเรียกร้องกันเยอะๆครับ
ค่ะ อย่างนี้จะเหมือนกับว่าฝากไปถึงอะไรสภาทนายความไหมคะในฐานะที่เป็นหน่วยงานดูแลวิชาชีพนี้
อ๋อ ก็อยากจะฝากถึงอาจารย์วิเชียรเลยก็ได้ <laughs> ฝากถึงอาจารย์วิเชียรว่าในกรณีแบบนี้ฝากดูเป็น ตัวอย่างนะครับ อยากจะให้มี การควบคุมมาตรฐานหนึ่งในเรื่องของการให้บริการ ว่าตรงเรทราคาหรือเปล่านะครับ มี มี market rate มีอะไรควบคุมในเรื่องของ การเข้าติดต่อทนาย ในเรื่องของค่าเข้าพบอะไรเงี้ยมันน่าสมควรมีเรทที่เหมาะสมก่อนนะฮะแล้วก็มีการติดตามว่า ลูกความที่เข้าไปปรึกษาเนี่ยได้ผลตอบรับกลับมาดีไม่ดีแล้วก็ทำโพลเลยว่า เหมือนแบบทำความนิยมเลยว่าทนาย บริษัททนายเนี้ยอันอยู่ที่อันดับเท่าไหร่ประชาชนจะได้เลือกถูกเพราะถ้าประชาชนเลือกเองเนี่ย ก็เลือกจาก ความคิดของตัวเองนะแล้วก็ไปเจอในสิ่งที่ที่ที่ไม่ดีแบบนี้ครับ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
รบกวนถือเอกสารหน่อยได้ไหม
โชว์ได้ไหมคะเอกสารการโอนเงิน
อ๋อ